สวัสดีครับ มาแล้วเมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ ก็ได้วันก่อนได้เชิงปลากายมา ส่วนใหญ่เชิงปลากายจะเป็นเน้นลักษณะในการทอดกระเทียม ซึ่งอร่อยมาก ผมก็เลยลองมาทำเป็นต้มยำเชิงปลากายดู เนาะก็เครื่องต้มยำ เอาง่ายๆครับโลโบ เอาที่เราชอบอะครับแล้วก็ต้มน้ำไม่เดือดแล้วก็ใส่ เครื่องต้มยำลงไป อพอน้ำเดือดก็ใส่ตะไคร้ ลงไปเนาะถ้าชอบความจัดจ้านจะใส่สักสองซองแล้วแต่ผมใส่แค่ซองเดียว พอละ รอให้น้ำเดือด นี่ครับ พอน้ำเดือดเนาะเนี่ยเชิงปลากายชิ้นเบ้อเร่อเลย น่าทานมาก เพราะว่าได้ ปลากายตัว สี่โล ชิ้นใหญ่มาก นึกไม่ออกเนาะเพราะว่าช่องของผมนี่เป็นช่องเมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ เป็นดูแลสุขภาพ ก็เลยเอ๊ะทำอะไรดี ก็เลยเรามาทำเป็นต้มยำดูเพราะเชิงปลากายชิ้นใหญ่มาก ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ใส่เห็ดเห็ดฟางลงไป รอต้มจนเดือดอีกแป๊บหนึ่งครับ พอเดือดแล้วทีนี้ก็ เมื่อกี้ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ไปแล้วเนาะ ทีนี้ต้องเพิ่มความสวยงามก็ใส่ใบมะกรูดโรยหน้าเพิ่ม ผมใส่ไปก่อนต้องการรสชาติต้องการกลิ่นมัน กลิ่นของมะกรูด รสชาติเปรี้ยวโอเคแล้วครับถ้าคนชอบทานเปรี้ยวเพิ่มขึ้นก็ใส่มะนาวเนาะ แต่ผมว่าโอเคละ รสชาติดีเลยทีเดียว เดือดแล้ว เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก็จบเรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาข้าวร้อนๆ ถ้าเป็นไปได้ถ้าคนต้องการดูแลสุขภาพก็ขอเป็นข้าวกล้องเนาะข้าวไรซ์เบอร์รี่หรืออะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ข้าวขัดขาวโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ